สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะไปมาที่วัดร่องเสือเต้นค่ะ ที่นี่เรียกกันว่าวัดสีฟ้า เพราะว่าตัววัดเนี่ยเป็นสีฟ้าน้ำเงินอมม่วงนะแบบสวยมากจริง สวยแบบสวยแปลกมากนะ ไม่เคยเจอเลย คนเยอะมาก สวยจริงๆอ่ะ สวยแบบอืมไม่รู้จะพูดคำไหนดีนะ นี่คือสีสันของวัดนะคะ ฝั่งนู้นเป็นพญานาคสีฟ้าอมม่วง มีเหลือบเขียวๆด้วยนะ สวยมากเลยอ่ะ ที่นี่นักท่องเที่ยวมาดูกันเยอะมาก ตอนนี้ก็เวยก็เดินขึ้นมาข้างบนแล้วค่ะ สวยมากๆเลย ก็ตรงรอบๆนะคะจะมีรูปเสืออยู่ด้วยค่ะ ให้ดูพญานาคสวยจริงๆอ่ะ คือรู้สึกว่าจังหวัดเนี้ยจะเป็นจังหวัดที่พุทธศาสนาเฟื่องฟูมากนะ เพราะว่ารู้สึกว่าหลายๆวัดเลยเนี่ยจะแบบสวยมากๆนะสะอาดแล้วก็ดูแบบว่ามีการตกแต่งการบำรุงให้ดูใหม่เสมอเลยนะ อย่างเมื่อวานที่แยกที่สี่แยกหนึ่งก็แบบมีเขียนป้ายว่าแบบจงดูจิตอะไรประมาณเนี้ยที่สังเกตก็คือว่าคนเชียงรายเนี่ยเขาดูแบบ ใจเย็นไม่รีบร้อนอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาแบบเข้าถึงศาสนาอาจจะมาวัดบ่อยหรืออะไรเงี้ยนะอย่างสมมุติเวลาเราถอยรถหรืออะไรเงี้ยเขาเลี้ยวมาปุ๊บเขาเบรกให้เราถอยเลยอะถ้าเป็นอยู่กรุงเทพนี่คงยากนะ อ้อเราก็เลยรู้ที่มาแล้วว่าเอ้ยทำไมเชียงรายเขาเนิบๆใจเย็นไม่รีบเนาะเพราะว่าเขาอาจจะแบบผูกพันกับวัดอยู่กับวัดบ่อยนะมีการเข้าวัดกันบ่อยคนก็เลยแบบว่าใจเย็นค่อยๆมีเมตตาอะไรเงี้ยค่ะวัดนี้ก็เป็นแบบว่าธีมสีฟ้านะคะก็จะดูแบบว่าฟ้าน้ำเงินอมม่วงอมเขียวแบบเป็นโทนคือดูแล้วสบายตาด้วยนะดูแล้วก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยที่นี่มีดีไซน์ด้วยแล้วก็เหมือนกับว่าดูเขาตั้งใจที่จะสร้างเพื่อให้แบบว่าพุทธศาสนาเฟื่องฟูจริงๆอะไรเงี้ย ก็ตอนนี้ตอนนี้เข้ามาอยู่ในวัดแล้ว ตอนนี้เข้ามาอยู่ข้างในแล้วนะคะ จะบอกว่าสวยจริงๆ เป็นสีฟ้าหมดเลยทุกคนเห็นไหม ฟ้าแบบ เป็นฟ้าที่สวยมากนะ คือเราไปเจอวัดอาจารย์เฉลิมชัยใช่ป่ะเป็นธีมสีขาวแล้ว มาเจอวัดนี้เป็นธีมสีฟ้าแบบโอ้โห คือที่นี่ทุกคนแบบตั้งใจทำวัดจริงๆอ่ะ ตั้งใจแบบสร้างวัดมากเลยนะ เหมือนกับคือสร้างมาก็เพื่อศาสนาแล้วก็เพื่อทุกๆคนเนาะ เพื่อคนรุ่นหลังด้วย เพราะว่าคนรุ่นหลังเนี่ยก็ได้มาวัดได้สัมผัส สมมติคนรุ่นใหม่เงี้ยไม่ค่อยได้ไปวัดใช่ไหม พอมาเจออย่างเงี้ยก็แบบว่าเฮ้ยประทับใจอะ ทำไมวัดสวยขนาดนี้วัดน่าเข้านะ แล้วก็เข้ามาแล้วก็รู้สึกสงบร่มเย็นค่ะ กลายเป็นว่าความสวยงามเนี่ยก็ดึงดูดให้คนมาเที่ยวด้วย ทำให้คนอยากมาวัดบ่อยๆด้วยนะ ทำให้คนก็แบบเออมาทำบุญรู้สึกใกล้ชิดกับการทำบุญใกล้ชิดกับการเข้าวัดไปในตัวด้วยค่ะ นี่นะคะจะมีสมุดเยี่ยมวัดด้วยค่ะ สามารถมาเขียนได้นะว่าเรามาถึงวัดนี้แล้วอะไรเงี้ย ก็บางคนก็จะเขียนว่ามาครั้งที่เท่าไหร่ มาครั้งแรกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองอะไรเงี้ย มีแบบชาวต่างชาติอะไรอย่างงี้ด้วย แล้วก็อาจจะเขียนว่าแบบสวยงามอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ แล้วแต่เราเลย คือให้เขียนชื่อที่อยู่ แล้วก็บางคนอาจจะเป็นแบบเซ็นชื่ออะไรเงี้ย อุ๊ย คนเขียนเยอะมากเลยอะ วันวันหนึ่งอะ มาเดี๋ยวเราจะเขียนบ้างนะ วันนี้วันที่สิบเจ็ดค่ะ แล้วก็เขียนบ้างดีกว่า สิบเจ็ด เดือนสองเนาะ ปีหกศูนย์ค่ะ ก็ที่ด้านในก็จะมีภาพพุทธประวัติด้วยค่ะ ข้างบนเนาะ ที่อยู่ในกรอบสีทอง จะเป็นภาพพระพุทธเจ้าใช่ไหม สวยงามแบบทุกจุดทุกมุมจริงๆนะ คือหันไปทางไหนก็สวย ข้างบนข้างๆ ข้างล่าง โอ้ สวยหมดเลย ก็จะมีภาพเกี่ยวกับพุทธศาสนาอยู่หมดเลยค่ะ มีความรู้สึกว่าแบบจังหวัดนี้เขาจะนิยมมีลายลายแบบนี้นะ ลายกนกใช่ปะ เหมือนกับลายเขาจะดูอย่างเงี้ย ฉวัดเฉวียนอ่อนช้อยอะไรเงี้ย เหมือนที่วัดร่องขุ่นก็เหมือนกันเนาะ แล้วก็แบบตามพวกเสาไฟพวกหอนาฬิกาเงี้ยก็จะเห็นเป็นลายทำนองนี้เหมือนกันหมดเลยค่ะ เป็นเหมือนเป็นสไตล์ของจังหวัดนี้นะ คนมาเยอะมากมาต่อเนื่องมากเลยค่ะ แต่ถ้าสังเกตดีๆนะ ตามเสาค่ะ ตามเสาเนี่ยจะมีภาพเขียนเป็นภาพเหมือนของพระจริงอยู่ด้วยนะ จากองค์พระประธานนะคะ มองมาทางเสาทางขวาค่ะ แต่ซูมเข้าไปให้ดู ตรงที่เสาต้นนี้นะคะ จะเป็นหลวงพ่อโตพรหมรังสีวัดระฆังค่ะ จริงๆแล้วหลวงพ่อโตนี่ก่อนมาอยู่วัดระฆังอยู่วัด อ่า วัดอินมาก่อนนะคะ เคยไปไหว้ที่วัดอินเหมือนกัน ที่นั่นก็จะมีเหมือนกับว่าห้องสำหรับนั่งสมาธิ แล้วก็เป็นบ่อน้ำมนต์โดยเฉพาะเลย Wat Rong Suea Ten นะคะ มีโบรชัวร์ด้วย มีทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาจีนเลยนะ คือวัดนี้แบบดัง popular ในหมู่นักท่องเที่ยวมากๆนะ ทั้งคนไทยชาวต่างชาตินะ มาเที่ยววัดนี้กันเยอะมาก แต่ว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้วัดนี้นะคะ เคยเป็นวัดร้างมาก่อนค่ะ คือเขาบอกว่าสมัยก่อนตรงนี้เป็นวัดร้าง แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยเห็นว่าแถวๆเนี้ยมีเสือชอบมากระโดดข้ามน้ำไปมาค่ะ ชาวบ้านก็เลยตั้งชื่อว่าวัดร่องเสือเต้นค่ะ ก็เป็นร่องน้ำที่แบบว่าเสือมากระโดดเต้นๆเนาะ แล้วก็ช่วยกันสร้างทำนุบำรุงขึ้นมานะ ตอนนี้วัดก็เลยสวยมากๆอย่างที่เห็น แล้วก็กลายเป็นจุดท่องเที่ยวที่สำคัญมากของเชียงรายนะ ใครๆมาก็ต้องแวะมาเที่ยวมาไหว้พระกันค่ะ ตัวไปลอย อ่าอันนี้นะคะก็เป็นเขาบอกว่าเป็นเทียนสืบชะตาประจำวันเกิดค่ะของบ๊วยสีเหลืองนะคะ วันจันทร์ค่ะ มาจุดนะ แล้วก็สวดมนต์แล้วก็ลอยตรงนี้
กินไร
ไอติมไอติมใส่ค่ะ ติมกะทิใส่ข้าวเหนียวลูกชิด ราดนมด้วย ยี่สิบบาท แหม วันนี้ก็มากินขนมจีนเหมือนเดิม ใส่แคบหมู แคบหมูอร่อย ห้าบาทเอง มีความขนมจีนมากๆ มีความ กินมากๆ จีนท้องนา อร่อย ใส่เป็นภูเขาเลย ให้ดู ภูเขาแคบหมู